สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งคือเก่าเด้อครับ <coughs> มื้อนี้ก็ยังอยู่บ้าน ฉนวนตำบลบ้านดอน อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ แดดร่มลมตกครับมาเบิ่งควายงามครับของบ้านฉนวนเพิ่นครับนี่เพิ่นมีควายงามระดับโอ้ยราคาบ่ต้องเว้าฮอดพี่น้องครับนี่ มาเบิ่งมาจอบเบิ่งบรรยากาศแต่ว่าได้ข่าวว่าเราสิขายพุ่นได้พี่น้อง ก็สิเป็นการเปิดราคาให้พี่น้องได้ รับชมคือเก่าล่ะครับอันน่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของควายซึ่งใดครับนี่
ชื่อสุชาติมโนไรนะครับ
บ้านฉนวนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นจังไดนะคือสิเปิดครับคืองามอลังการแท้เนี่ยเป็น
ครับ อันนี้แม่ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของพญาหงส์ครับ แม่เป็นสายชลบุรีครับ ตัวนี้ความสูงอยู่ที่143ครับ
143 โอ้ยความยาวแม่พี่น้องครับ
ครับ ตอนนี้ผสมตะวันฉายไปผ่านไปรอบนึงครับ
ผสมตะวันฉายแล้ว
ครับ
แต่ว่าลูกเพิ่นย่างไปว่าหันมัน
ครับ
เอาลูกคือบ่ติดแม่ครับผมพี่น้องเบิ่งลูกดูว่า
ลูกติดตัวพุ่น
<laughs> ลูกติดโตพุ่นครับเกิดบ่ถึงแม่พี่น้องลูกนี้ครับเราได้นะเราได้
ครับลูกเป็นลูกของสร้างอุดรครับ
ลูกของสร้างอุดร
ได้ 3 เดือนกว่าครับตอนนี้
3 เดือนกว่าแล้วพี่น้องครับเบิ่งลูกเพิ่นก่อนครับนี่3 เดือนกว่า หน้าแต้มแก้มจ้ำเบิดเลยพี่น้องลูกไปติดแม่นั่นครับนี่แต่ว่าแม่นี่เราสิเปิดราคาอยู่พี่น้องเบิ่งเอกลักษณ์ดูมันมีจุดเด่นยังไงหน้าตัวนี้
ครับตัวนี้ก็คือลำตัวยาวนะครับ
ลำตัวยาว
ลำตัวยาวแผ่นหลังนี่เป็นกระดานเลยครับเนี่ย
เบิ่งพี่น้องยาวอีหลีครับผมต้องถอยจนสุดแล้วยังบ่เห็นฮอดขาเลยพี่น้องครับผมเบิ่ง อ๋อ
จุดเด่นอยู่ลำตัวแหละครับไว้ลำตัวยาว
จุดเด่นอยู่ลำตัวความสูงเท่าใดก็น่าตัวนี้
143พอดีครับ
143ครับนี่พี่น้อง
เป็นควาย
พอแล้วว่าไหนห้อยมาวัดดูแล้วเอาจริง
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกบางคันแล้วตัวในท้องครับ
ครับ ตัวที่สองในท้องครับ
ตัวที่สองในท้อง เอาสิเบิ่ง
นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
แต่ว่าตัวนี้สมตื่นกล้องบ่คือตัวหันเด้พี่น้องนี่ ป๊อดเบิ่งหลายนี่ไหมพี่น้องเบิ่งความสูงความใหญ่ดูพี่น้องครับว่า โอ้ยอย่าง
อยู่นี่ดีลูกอยู่นี่ดี
เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ดีเบิดบ่มีตำหนิเป็นบ่น่ะ
อัตลักษณ์ครบครับตาแต้มแก้มจ้ำ
พอครับเบิ่งดูว่า
เพราะอ่องก็แตกดีครับ
อ๋ออ่องครับอายุได้จากปีแล้วครับตัวนี้
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับตัวนี้ครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่ของก็ลูกตัวหนึ่งกับในซอง
ครับผม
ครับในท้องได้จากเดือนแล้วครับในท้อง
ก็ผ่านไปรอบเดียวครับ
ผ่านไปรอบนึงพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งทั้งหน้าดูครับว่า ปาดยกคออย่างที่สูงทอเจ้าของเราเลยครับว่า เบิ่งเอกลักษณ์ดูครับควายเราก่อดีพี่น้อง ความยาวความใหญ่ได้เบิดเลยพี่น้องความสูงก็ได้ครับ บรรดาควายสาวๆนี่สูง143นี่บ่ธรรมดาครับเบิ่ง พี่น้องเบิ่งคักๆดูความยาว แข้งขาใหญ่เบิดเลยพี่น้อง บ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นครับเบิ่งแข้งขา ยอมที่ไทยพี่น้องเบิ่งให้เบิดเลยครับนี่ โอ้
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ความหนาความใหญ่ได้เบิดเลย ถ้าสิเปิดลายปันใดครับหน้าแม่ลูกเนี่ย
ครับตัวนี้เปิดไว้37ครับ
37นี่คือ
ครับ คุยกันได้ครับผม
37ใหญ่ติครับ
ครับ370,000
370,000พี่น้องแม่ลูกเด้อครับลูก3 เดือน แต่ว่าแม่เพิ่นบู๊ยเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งความใหญ่ด้วย ผมมีตำหนิอหย่างใดๆทั้งสิ้นแม่นบ่นะ
บ่ครับ
ลูกที่สองทับไว้แล้วพี่น้องครับผ่านไปรอบนึงแล้ว ทับตะวันฉายไว้แล้ว เบิ่งความใหญ่ความงามอลังการพี่น้องก็สนใจก็ ติดต่อเราครับเบอร์โทรเดี๋ยวสิลงไว้ให้ในคลิปนี่ล่ะพี่น้อง บ้านฉนวนนะครับ ควายงามควายดีราคาแพงพี่น้องก็ผู้ใดสนใจระดับควายงามก็โทรมาสอบถามเราครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละ ผู้ใดมัก เปิดราคารอบหน้าก็กดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
นั่น